กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอ้สัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ดุกดุกเชิญเลยค่ะดุกดุก
เพลงมารีเทค
ไม่ต้องพูดอะไรนะ
ชาวบ้านรบกวนขยับ
ใครดวงดีขอยืมดวงหน่อย
ขยับลงไปพื้นสีเขียวด้วยนะ
เซตเซตเพื่อนเซต
ถ้าพร้อมแล้วเล่าเหตุการณ์ให้สภาฟังได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับเหตุการณ์ผมว่าไม่ต้องเล่าหรอกถามเขาจะเล่นวันนี้ไหมครับเล่นวันนี้เลยไหม วันนี้เลยไหมเปิดผมไม่ใช่หรอ
เปิด
เฮ้ยมาว่ะพี่เมฆ
เปิดผมไม่ใช่หรอ
ทำไมตีน้อยจังอ่ะ
เก็บรวมกันอ่ะใครที่เหลือ ปีเตอร์10 ทีไม่ติดเหลือของเหลือปะ
ไอ้กะทิพี่ตี2 ทีแล้วให้ใครต่อ
เนี่ยพี่นายอ่ะ
อันนี้ไม่ได้มาเคลียร์กันเนาะก็คือจะมาเล่น story ถูกไหม
เล่นเลยครับเนี่ยใช่ผมเขาเปิดผมละ
งั้นก็ตกลงวันเวลาเลยค่ะ
เดิมพันเท่าไหร่ครับเอาเดิมพันเท่าไหร่
ไม่ครับคือ KyoSuay มาเปิดฝั่งผมก่อนเอง
ทำไมก่อนนาทีต้องตี
เปิดอะไรครับ
ไฟก่อนอะ
คนเรียกผมไปแล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะสภาคือพวกหนูเรียกเขามาแล้ว
ไม่คนเรียกผมมาแล้วแล้วคุณโดนผมแทงแล้วก็แพ้ผมอะนะใช่ปะ
ผมเรียกนะเรียกมาคุยไม่ใช่เหรอ
เรียกมาคุยเฉยๆครับก็เรียกมาคุยแล้วพวกคุณก็เดินมาแทงเลยถูกไหม
ไม่เอางี้เล่นเดิมพันเท่าไหร่ครับเดิมพันเท่าไหร่
เซิร์ฟเวอร์กำลังจะ restart ขอให้ผู้เล่นทุกท่านออกก่อนเวลาที่กำหนดด้วย
3 ล้านค่ะ
เอา limit เลยค่ะ
โอเคครับ
แต่ผมโดน
เติมสัก2 ล้านไหมครับเติมสัก2 ล้านไหม
ล้านเดียวครับล้านเดียว สภาผมโดนเปิดนะครับ
เออไอ้เหี้ย
เรียกเขามาคุยที่ land แต่เขามาแทงพวกผมก่อน
เออ
เราคว้าอาวุธไม่ใช่หรอ เอาอาวุธไม่ใช่เหรอครับ
ใครควัก
ไม่ใช่เหรอ
ฟักไม่ใช่เหรอ
ร้านมาเสร็จครับเพิ่งเล่นร้านมา
คือเพื่อนเพิ่งเล่นร้านมาลงรถเอา
เอาเป็นว่าเดิมพันเท่าไหร่ครับเดิมพันเท่าไหร่
เอาแหละเออช่างมาเถอะไอ้เหี้ยใครเปิดอะไรหรอกช่างมาเถอะ
ใช่ครับ
ผมเล่น20ไฟครับ20ไฟ
เล่น5ไฟครับ
สภาตัดตรงกลางได้ไหมครับอย่างนี้
20 ไฟไม่ได้ค่ะ limit สูงสุดแค่10 ไฟ
เอา10ไฟครับ
เฮ้ยมาหน่อย
ตรงกลางเลยครับสภา
ขอเหตุการณ์หน่อยได้ไหมคะขอเหตุการณ์นิดนึงเพื่อที่สภาจะได้ตัดให้
เซตเล่าเลยเซต
ขอกระชับกระชับเลยค่ะเดี๋ยวมันจะรีแล้ว
เรียกเหตุผลอะไรครับถึงเรียก
เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
สักคนครับสักคนขอหัวสักคนครับบอสเยอะเหลือเกิน
แป๊บนึงนะคะ คือเรื่องอ่ะอุ๊ยขอโทษนะ เรื่องมันมาจาก ใน airdrop มันเกิดการแบบว่าเข้าใจแบบ คือมันไม่ใช่เกิดการเข้าใจผิดคือมันเกิดแบบเคืองกันเกิดขึ้นนะคะแบบอีกฝั่งหนึ่งก็พูดไม่ดีอีกฝั่งหนึ่งก็แบบไปกระทำกับเขาไม่ดีอย่างเงี้ยสภา
เอ้ย
ก็เรียกกันไปคุยที่แลนด์
ตัดมึง whisper มันดังไอ้ฝั่งนู้นน่ะ
ที่ไปคุยอ่ะคืออยากได้คำขอโทษแต่คือทางฝั่งของ KS อ่ะเขาบอกว่าถ้าคุยเป็นการส่วนตัวจะให้คำขอโทษได้แต่ถ้าฝั่ง ดุกเนี่ยเรียกเขาไปคุยเยอะๆแล้วก็ไปยืนอยู่กับ ฝูงชนเนี่ยคือมันเหมือนเป็นการหักหน้าเขาค่ะเขาก็เลยไม่ได้ ก็เลยยังไม่ได้ยังคาใจกันอยู่ค่ะก็เลยรอบที่สองก็เลยเรียกไปหน้าแลน เขียวเอ้ยไปเรียกไปแลนเขียว
แลนดำพี่แลนดำ
นั่นแหละเรียกไปแลนดำค่ะ นี่เหมือนจะเรียกไปคุยอีกก็เหมือนจะไปเคลียร์ใจค่ะบอกว่างั้นเล่นไหมสัก5ไฟแล้วทีนี้ทางฝั่ง KS เริ่มเปิด แค่นี้ค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องบาดหมางกันถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
ทางฝั่งดูเสนอมาว่าที่5ไฟถูกไหม
5ไฟครับเดิมพัน1 ล้านพรุ่งนี้ครับพี่
ของ KyoSuay
10ไฟครับเดิมพัน3 ล้าน
เล่นวันนี้ด้วยนะบอสตอนนี้เลย
ดูเท่าไหร่นะคะ1 ล้านเหรอคะ
คือมันเล่นหลังเที่ยงคืนได้ไหมครับสภาเสนอเล่นหลังเที่ยงคืนได้ไหมครับ
จริงๆก็ไม่อยากให้เล่นหลังเที่ยงคืนค่ะเพราะว่าด้วยความที่
จริงๆจริงๆก็แต่เล่นได้ถูกไหมครับ
มันต้องอยู่ที่ตกลงสองฝั่งค่ะถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเสนอมาแล้วอีกฝั่งไม่โอเคก็คือต้องตัดเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเคครับ
ขอแบบกระชับกระชับที่ทำได้เลยอะสภาเวลามันจะรีละ
งั้นสภาตัดให้เลยนะ เนื้อเรื่องมันก็ บ่งบอกชัดเจนแล้วแหละว่าเรามีการกระทบกระทั่งกันแล้วส่วนเรื่องไฟค่ะสภาตัดให้ที่8ไฟค่ะ ส่วนเรื่องเดิมพันอยากให้เราตกลงกันก่อนว่าอยากเสนอที่เท่าไหร่ที่มัน
1 ล้าน
คุยกันได้ค่ะ
1 ล้านครับ
ดูยืนยันที่ร้าน
มีอาการ
อะไรครับ
โอเคครับสภาโอเคครับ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 
ทางฝั่ง KyoSuay โอเคที่1 ล้านไหมคะหรือว่ายังโอเคที่ limit 3 ล้าน
ผมอยากได้3 ล้านครับแต่จริงๆแต่ถ้าสภาตัดกลางก็โอเคครับ
สภาตัดที่1.5 ล้านค่ะ
โอเคครับ
แต่ว่าคงเป็นนอกไฟพรุ่งนี้นะคะ
ครับผม
ได้ครับได้ครับอันหน้าได้ครับ
ขอเวลาเลยค่ะ เพราะว่าให้ทางฝั่ง KyoSuay เป็นคนเลือกนะคะ เพราะว่าดุกๆขอเป็นวันพรุ่งนี้แล้ว
สองครึ่งไปสองครึ่ง
ได้
อีสอง
เดี๋ยวนะครับ
คือพรุ่งนี้ใช่ไหมครับสภา
ไม่ครับ
พรุ่งนี้ค่ะแต่ว่า
สภาครับขออนุญาตนะครับ เอา3 ล้านและ8ไฟได้ไหมครับ
เอามาอีกทีนึงค่ะ
อ้าวอันนี้คือจะมาเปลี่ยนคือผมก็ต้องขออะไรสักอย่างได้ถูกไหม
ไม่แค่ถามเฉยๆครับ
ไม่ก็คือเอางี้ผมถามขอเล่นหลังเที่ยงคืนได้ไหม ได้ไหม ผมก็ไม่ได้ครับผมพวกผมสะดวก1.5 ล้าน
โอเคครับโอเคครับ1.5 ล้านก็ได้ครับ
3 ล้านไปดิ
อะไรครับเป็นไรครับ
ต่อหน้าสภาค่ะ
เงียบๆหน่อยครับ
รบกวนเงียบนะคะ
เย็นๆ
ทางฝั่ง KyoSuay เลิกเวลาเลยค่ะ
เวลานี่คือ ตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหนบ้างครับ
1 ทุ่มขึ้นไปค่ะ
3 ล้านไม่ได้
สองทุ่มก็ได้ครับสองทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
เอ้ยไม่เอาดีกว่าครับ สัก4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเที่ยงคืนแม่งไปเลยให้แม่งลากอ่ะอีกวัน
มันต้องเกิด
ผมเล่น peak time ครับสองทุ่มครับ
ขั้นต่ำสาม ไฟนะคะ
อะไรนะครับสภา
มันต้องเกิดขั้นต่ำสามไฟนะคะในหนึ่งวัน
แปดไฟแต่แล้วก็ยื้อแม่งอ่ะให้แม่ง
ในช่วงเวลา1 ทุ่มถึง5 ทุ่มอะค่ะ ถ้า4 ทุ่มสภาเกรงว่ามันจะไม่ทันค่ะ
จริงครับจริงครับ
ก็เล่นวันอื่น
limit ให้ได้สูงสุดแค่3 ทุ่มค่ะ
สามทุ่ม
สองทุ่มครึ่งได้ไหมครับถ้าเขาจะ late อ่ะแต่ผมต้องการสองทุ่ม
ขออ้อนวอนผมเลยครับอ้อนวอนผมดิ อ้อนผมดิ
ไม่ต้องแคร์นะไม่ต้องแคร์
ก้มก้มลงก้มลงก้มลงถ้าจะขอก้มลง
ต่อครับหน้าสภานะครับ
สภาขอเวลาค่ะ
ไม่ก็ผมเลือกไม่ใช่เหรอ
วันมันต้อง24 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอทำไมมันเป็นถึงเที่ยงคืน
ที่ชัดเจน แล้ว
4 ทุ่มครับ4 ทุ่มสภาผมเลือกไม่ใช่เหรอ
สภาเขาบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอครับว่า
มีเวลาต้อง2 ชั่วโมง
พี่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยพี่
ไม่ผมคุย
ไม่พี่ใช้สมองคิดหน่อยนะพี่เขาบอก
ต่อหน้าสภา
ขอสักคนครับ
ทุกคนเงียบครับ
แหลมแล้วเริ่มฉุนแล้ว
โอเคครับโอเคครับ
สภาครับ
เอ้ยดุกเงียบก่อนเนี้ย
ถ้าหลายรอบอย่างนี้ผมว่า ก็ ต้องมีอะไรแล้วป่ะครับพวกผมไม่ได้พูดเลยนะ ห้ามตั้งกี่รอบแล้วครับน่ารำคาญนะครับสภา
เลิกเวลาเลยค่ะ
4 ทุ่มครับ4 ทุ่ม
ก็ยังยืนยันที่4 ทุ่มนะคะ
ครับ
2 ทุ่มครับ
เอาผมเลือกไม่ใช่เหรอครับสภา
ฝั่ง KyoSuay เป็นคนเลือกค่ะ เพราะว่าให้ฝั่งดุกๆเป็นคนเลือกวันแล้ว ซึ่งสภาก็ปัดให้เป็นวันพรุ่งนี้แล้ว
โอเคครับโอเคครับ
มันก็ต้องเกิดให้ถึง3ไฟค่ะ มันก็มีเวลา cooldown 15 ทีของหมอค่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็ ถ้าตามจริง3ไฟมัน
อันนั้นเป็น peak time อยู่ใช่ไหม
ทันค่ะ
เอาแล้วแต่สภาพิจารณาเลยครับ สภาคือถ้าสภาคิดว่า4 ทุ่มเป็นแบบนั้น
ก็ตาม
คิดว่าดีแล้วเอาเลยครับ
เหี้ยยังไม่ทันเข้า
ก็ตามที่ฝั่งเลยค่ะ
ไฟเลย
หมายถึงว่าฝั่งไหนเลือกก็ต้องตามนั้นค่ะ
ยังไม่ทันเข้าไฟเลยพวก บูทไมค์กันแล้ว
แต่ถ้าถึงจุดนี้ก็คงไม่ได้ค่ะ
มึงจะรีบเร่งไมค์กันไปไหน
ตามเหตุผล
ไม่แต่จริงๆสภาก็บอกว่าไม่อยากให้เล่นหลังเที่ยงคืนไม่ใช่หรอ
ตกลงยังไงครับตกลงตามสภาหรือว่ายังไงครับเนี่ยถ้าตกลงสภาก็ฟังสภา
อันนี้ถามครับถามครับใช้คำถามอยู่ครับ
ก็เนี่ยสภาจะตกลงแล้วเนี่ย
ก็เงียบก่อนครับคุยกับสภาอยู่ครับ
สภาว่าไงครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขาไปพี่ปล่อยเขาไป
จะดีแล้วจะดีแล้วจะดีแล้ว
สรุปเลยครับ
สภาก็อยากให้เล่นพรุ่งนี้ถูกไหม
สรุปเลย
ใจ
สภาสรุปเลยครับสรุปเลยครับสรุปเลยครับเขาพูดมาละสรุปเลย
สรุป
ยังไม่ทันเริ่มไฟเลยพวกเร่งเสียงกันแล้วจะแม่ง
ครับสภาอยู่ไหมครับนี่
งั้นต้องให้
งั้นสภาอีกคนตกลงได้ไหมครับ มันจะรีละ
เอาคนดีๆมาคุยหน่อยนะครับ
หลังเที่ยงคืน
ไม่พี่ติ๋มไม่ต้องพูดอะไร
ถ้าเป็นแบบนี้ใครพูดได้ผมก็พูดได้นะครับ สภา ผมก็อยากเลือกสภาคนอื่นเหมือนกันนะครับ ถ้างั้นอ่ะ ไม่มีการปรับหรืออะไรเลยอ่ะเคารพทำไมครับ สภาอย่างนั้นอ่ะ ห้ามทั้งสองรอบแล้วครับ มีสภาไว้ทำไมครับเนี่ยผมงง ผมไปตกลงกันเองไหมครับ ห้ามปรามไม่เห็นอยู่เลยครับ
เตอร์ไปเลยนี่
จะร้องไห้ละพูดด้วยแค่นี้
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะรอฟังสภาพอ
สภาไม่มีใครพูดแล้วเพราะว่าสภาเขาแคสไปแล้วต้องรอหลังรีแล้ว
เดี๋ยวลองเรียกเข้ามาก็ได้
เดี๋ยวสวยก็ตอมอเลยหลังรีครับ
โอ้โหนะ
ไม้กันไม่เอา โอ้ยอะไรวะ
เลสเมื่อกี้เขาจะร้องไห้แล้วเลส
ไม่
สภาไม่ตกลงไล่ตีมันเลยบ้านหลังรีอะต้องแบบนอกสภาแบบ
สภาพ
ไอ้เมื่อมันไม่ตกลงเลย
ไม่เป็นไรครับ อยากแซะก็แซะไป
กุ๊กกุ๊กกู
ดิก
เห็นไง
ที่แพ้ร้านพวกเราทุกรอบ
หลังรีถ้าสภามาแล้วไม่ได้เสีย
รออะไรพี่ชาย
อยากแซะก็แซะไป อยากแซะแซะไป
ที่แพ้ทุกร้านนะ
แต่เหมือนบ่ายก็แพ้แล้วนี่
คิดเห็นยังไงพี่เดียว
อะไร
เรื่องถ้าแบบไม่ตัดสินแล้วกระทืบแม่งข้างนอกอะแล้วเดี๋ยวค่อยเล่น
มันจะเปลืองของไหมพี่
ก็ถามนี่กูก็ถามโมหัวเนี่ย
แล้วแต่ไม่รู้อ่ะแล้วแต่พี่หลำได้หมด
แล้วแต่บอสอ่ะเดี๋ยวค่อยให้บอสตัดสินใจค่อยว่ากันมึงก็ต้องมาไปเดี๋ยวค่อยว่ากันตอมอเสร็จ
มันรู้สึกหอมๆแบบว่าหอมเงิน
หอมเหี้ยอะไรมโนไอ้ควาย
เฮ้ยพี่เดียวพี่เดียวไม่เอาพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียวไม่เอาพี่เดียวเล่นในสภาไม่เอาพี่เดียวอย่าพี่เดียวพอพี่ตอมอเลย
ไม่ถ้ากูห้ามคือห้ามนะไอ้เหี้ย
เออฟัง
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ